อยู่มากๆ แล้วก็น่าที่จะมานั่งกินข้าวกินปลากินเหล้ากันนะครับ เพื่อนเราทุกคนเนี่ย ไม่เคยมาบ้านคุณจำรัดหรอก ผมเนี่ยก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน รู้จักกันมา40 กว่าปีแล้วเพิ่งมาบ้านเขาเนี่ย
มากเลยพอแล้วเครื่องเสียงอ่ะ
นะ
พอแล้วอย่าปรับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คุณจำรัดเนี่ยนะ ใจกว้างมากๆ ขอให้เพื่อนๆเรามาตอนนี้ขอตบมือคุณจำรัดนะครับ เฮ้ยฝั่งซ้ายไม่ตบมือเลยฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย ฝั่งขวาล่ะ โอ้โห
ใครไม่ตบมือช่างแม่งเลย
เดี๋ยวขอให้คุณจำรัดพูดอะไรหน่อยเดี๋ยวผมกลับมาใหม่คุณจำรัดขอเชิญ รับต้อนรับเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีครับเพื่อนๆ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ สวัสดีครับ ผมไม่มีคุณประจบก็ไม่มีวันนี้นะครับ ไม่มีจบก็ไม่มีวันนี้เพราะตลอดมาเนี่ย ครั้งที่5ครั้งที่4ถึงจบก็จะมีทุกปีทุกปีทุกปี ปีที่5เราจะเฮ้ยสลับด้วย กูกระจายไปบ้างดีกว่านะครับเมื่อกระจายแล้วเราในฐานะ เพื่อนกัน อยู่ในไทยสยามรุ่นหนึ่งด้วยกันมีน้ำใจเดียวกันถ้าไม่มีพวกเราก็ไม่มีวันนี้แล้วบั้นปลายชีวิตนี้ไม่กี่ปีเราจะเจอกันอีกนะครับ คนเราเนี่ยมันบั้นปลายชีวิตแล้วนะฮะบั้นปลายชีวิตแล้วครับ4 ปี 5 ปีมันก็ไป70 80ไปแล้วนะช่วงระหว่างนี้ เป็นประเพณีครับบ้านผม ขอต้อนรับครับนะต้อนรับพวกเราทุกคนจะมีอะไรบอกเลยนะครับ เชิญนะครับนะเชิญทุกท่าน วันนี้ผมมีความสุขมากครับผมมีความสุขมากเหนื่อย ถึงแม้เหนื่อยจัดงานเหนื่อยเตรียมการเหนื่อย มีเพื่อนๆ 4-5 คน ช่วยกัน ไอ้ความช่วยเนี่ยครับมีน้ำใจนะช่วยกันรับเราต้อนรับเพื่อนทุกคน มีความสุขมากครับนะฮะคือที่เนี่ยมันก็เป็นที่ มรดกเก่าแก่นะครับผมก็อนุรักษ์เอาไว้สำหรับพวกเราและชีวิตเราครับตลอดไปครับใช่ ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่มันสุดยอดจริงครับผมพูดตรงๆสนุกกว่าทุกครั้ง4 ครั้งที่เราจัดมาเนี่ยครั้งที่5นี่สนุกสุดครับ ผมบอกตรงๆเพราะว่า งานวันนี้ผม ถือว่ามันเป็นประเพณีเลยนะครับ ทั้งลอยกระทงทั้งไทยเจแปนก่อนหน้านั้นมันแค่ไทยสุริยะมันเฉยๆนะแต่เที่ยวนี้มันไทยเจแปนครับ พวกเราเนี่ยนะถือว่ามาด้วยใจกันนะครับมาด้วยความ พร้อมเพรียง เพื่อนฝูงทุกคน คนที่ไม่เคยมาก็ได้มาคนที่ไม่เคยกินเหล้าด้วยกันก็มากินเหล้ากันครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ย มันไกลจากที่หรือไกลจากส่วนที่พวกคุณจะไปกันได้นะครับแต่วันนี้คุณมาด้วยใจกันเนี่ยผมถือว่าสุดยอดนะครับขอให้ความเสียงตบมือให้พวกเราทุกคนหน่อยครับ แต่วันนี้ผมก็จะมีเรื่อง ให้งานนี้เกิดขึ้นมาได้คือพวกเราทุกคนเนี่ย ทำงานกันด้วยใจนะครับไม่ใช่ผมคนเดียวหรือคุณจำรัดคนเดียวทำไม่ได้หรอกครับต้องมีเพื่อนๆหลายๆคนมาช่วยกัน ฉะนั้นเพื่อนที่มาช่วยเราวันนี้ทำให้เรามีวันนี้ขึ้นมาได้เนี่ยก็คือเพื่อนทุกคนให้ใจกัน สนับสนุนกันนะครับสนับสนุนไม่พอเพียงแต่ว่าแรงเงินก็ไม่พอแรงใจด้วยครับแรงกายด้วยโอ้โหสุดยอดจริงๆหาไม่ได้แล้วผมพูดตรงๆว่าผมเองเนี่ยนะผมไป เห็นเพื่อนๆมาทำงานขนโต๊ะขนเก้าอี้ขนจานชามให้เพื่อนๆได้สนุกกันวันนี้ถือว่าสุดยอดครับนะแล้วก็ผมขอแจ้งรายนามนิดนึงก็คือคุณศิระเนี่ยสนับสนุนมา 3,000 ขอบคุณนะครับ ดร.ไพบูลย์ 2,000 นะครับ บรรจบ 2,000 บุญชัย 2,000 แล้วคุณสุเทพนะครับคุณจิวสุเทพแซ่เตียวอยู่อยุธยา ผมส่งไลน์ไปให้บอกจบขอสนับสนุนด้วย 3,000 ครับ นะครับ แล้วก็ คุณยงยุทธ 2,000 ยงยุทธใครมีปัญหาเรื่องเบนซ์เชิญนะครับเบนซ์345 2,000 นะครับคุณตีดอนหวาย 2,000 ใครอยากกินเป็ดดอนหวายโทรบอกคุณตีฟรี นะครับแล้วก็คุณกิติพงศ์ 2,000 คุณบุญเสริมร่างสวัสดิ์มาร้องเพลงใจตั้งแต่เย็นเนี่ย ช่วยสนับสนุนอีก 1,000 ครับ โอ้โหมันสุดยอดคุณสัญชัยนะสัญชัยจากไฟฟ้าอีก 1,000 นะครับ แล้วขณะนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อาจจะมีนี่นะ คุณปีชาลีลาสิริ ให้เบียร์มา4 ลัง ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับให้มา5 ครั้งแล้วครั้งนี้ครั้งที่5คุณปีชาให้เบียร์มา5 ครั้งแล้วปีชาลีลาสิริเนี่ยกินเบียร์มา5 ปีแล้วครับ ปีละ4 ลังตบมือนะครับ สุดยอด นะครับแล้วก็นายกสมาคมไตรยะคุณ สมฤทธิ์ อยู่ไหนครับคุณสมฤทธิ์ยืนหน่อย คุณสมฤทธิ์นายกสมาคมไตรยะมาร่วมด้วย เบียร์2 ลังเบียร์2 ลังนะครับ พันเอกวิโรจน์หัวล้านอยู่ไหนครับ สนับสนุนเบียร์ลังหนึ่ง นะครับแล้วก็คุณสมเกียรติ อาจารย์สมเกียรติครับ อยู่นี่พร้อมเบียร์ สนับสนุนทอดมัน5 กิโล นะครับแล้วก็ ไอ้ตีที่อยู่นครศรีธรรมราชน้ำพริก2 กิโล มานิดรักหามานิด น้ำพริก2 กิโลเหมือนกันอยู่ในตู้เย็นยังไม่ทำไม่เป็นไร คุณชัยยันศรีตุลา หมู10 กิโล ลูกชิ้นอีก4 กิโล นะครับ ไม่ฟรีครับไม่ฟรีอันนี้เพื่อนช่วยกัน นะครับแล้วก็เดี๋ยวลืมไปมีคนหนึ่งที่ผมจะกล่าวไม่ได้เพราะว่านานๆแกจะมางานเราทีหนึ่ง คุณยาว นะครับคุณยาว ตัวทำไมคุณยาวอีก 2,000 บุญชัยนะครับบุญชัยใครจะซื้อโตโยต้าคุณบุญชัยแน่นอน นะครับ แล้วก็ คุณตุ้ยชัย คุณชัยยศสมยศคุณสมยศเบียร์อีก1 ลัง นะครับ แล้วก็คุณสมภพยังมาไม่ถึงเลยครับเหล้าเลส4 ขวด นะครับก็นอกนั้นก็มีเพื่อนๆหลายคนที่มาช่วยกันนะครับที่จะกล่าวเสียไม่ได้ก็คือคุณสมเกียรติเนี่ยทอดมัน5 กิโลเนี่ยอร่อยมากเพื่อนๆได้ทานกันอิ่ม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พวก ที่อยู่เบื้องหลังงานเนี้ยนะฮะผมขอกล่าวนามหน่อยนะครับคือหนึ่งไอ้แว่นยืนหน่อยครับ อยู่เบื้องหลังของงานนี้นะครับไอ้แว่นนะครับแล้วก็มี คุณ ไปไหนล่ะ ฮะ ไม่ใช่คุณด้วงไปไหนล่ะ ออกคุณด้วงครับอยู่เบื้องหลังของงานนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีท่านนายพลนะครับไพฑูรย์ บอลต้นนะครับท่านไพฑูรย์ นะครับเนี่ยเบื้องหลังงานนี้ทั้งหมดนะครับผมที่ไปเกี่ยวเลยผมขาพิการผมทำ นะครับก็มีเพื่อนๆเนี่ยมาช่วยกันนะฮะผมก็ต้อง บอกตรงว่าคุณจำรัดเนี่ยเหนื่อยมากๆนะครับทั้งขนเก้าอี้ทั้งหาเก้าอี้ทั้งโต๊ะทั้งจานชามทุกอย่างนะครับวันนี้สนุกมากฉะนั้นผมขอว่างานนี้เนี่ยนะยกผลประโยชน์ให้คุณจำรัดคนเดียวครับตบมือครับ
ไม่ใช่ต้องสองคนหลายคนทุกคนนะครับนะทุกคนแล้วก็ บรรจบ เขาบอกกระซิบเขามา ร่วมเราอีก 2,000 นะครับ นะตรงนี้นะครับ 2,000 นะบรรจบเขาไม่ได้เสนอตัวไปแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาจะ เอาใจกันไอ้เงินทั้งบาททุกสตางค์นี่ครับผมจะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ตามเป็นจริงแล้วก็อนาคตจะรวบรวมไว้ จัดงานต่อไปครับเพราะไม่ใช่แบบหมดไปแค่นี้ไม่ใช่นะครับก็ค่าใช้จ่ายต่างๆและสิ่งของต่างๆอ้าวของกินไปเหล้ากินให้หมดนะครับ วันนี้สรุปไม่พอซื้อ มีเหลือปีหน้ากันหรือไม่มีกี่ตังก็เก็บเอาไว้นะครับผมจะโทรกันนะครับไม่ใช่ว่าให้ผมคนเดียวไม่ใช่นะฮะ
กระทงที่มี
ที่มาร่วมงานนี้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับวันลอยกระทงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวคุณ นายพลจะมาพูดอะไรก็เชิญเลยผมหมดแล้ว ครับขอเชิญครับ
แต่ผมพูดอะไรอ่ะ
ท่านไปทูลมา
ครับ ก็เหลือเล็กๆน้อยๆที่ผมจะกล่าวนะครับนอกจากว่าเพื่อนๆได้กล่าวไปหมดแล้วนะครับ ท่านใดวันนี้ที่มาร่วมลอยกระทงนะครับ กระทงก็ยังมีอยู่จำหน่ายนะครับจำหน่ายนี่ไม่ใช่ของพวกเรานะครับเป็นของ คุณแม่ยายนะครับแต่ไม่ของผมนะของลูกชายของ คุณจำหลัดได้ทำจำหน่ายไว้ก็ตั้งหลังนะฮะกระทงละ30 บาทเพื่อช่วยเหลือของผู้สูงอายุหน่อยครับขอเรียนเชิญถ้าใครต้องการนะครับ แล้วเงินก็มา ไว้ที่ คุณจำหลัด
อีกนิดนึงครับขาดตกบกพร่องลืมไป พี่นิดครับมาจากลำพูน แหนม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 พี่นิดยืนหน่อยแหนมแหนมแหนม และอีกคนนึงครับเจ้านางเจ้านางเจ้านางอยู่ไหนจ้าเจ้านางเจ้านางผลไม้วันนี้โอ้เตรียมมาเพียบเลยเจ้านางเจ้านางบ้านเจ้านางเนี่ยเราเคยไปทานกันแล้วผลไม้เพียบ
ฝรั่งมาจาก
ฝรั่งมาจาก เพื่อนพูนวิรศักดิ์แจ้งเร็วนะครับตบมือด้วย แต่ผลไม้วันนี้มาหลายที่นะครับแล้วก็ยังมีของซอสองซอสามเนี่ยต่างๆ เขาจะมีพวกอาหารการกินมาเพิ่มให้นะฮะอร่อยอร่อยอร่อยทุกอย่างอร่อยมากเลยแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยขาดไม่ได้ถ้าไม่มีคุณชัยยันนะครับคุณชัยยันเนี่ยทำอะไรให้ทุกอย่างหมด ซึ้งใจมากเดี๋ยวขอคุณต้อยพูดต่อนะครับ
ลอยกระทงด้วยความปลอดภัยนะครับ การลอยกระทงนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นธรรมเนียมประเพณีของเราเพื่อสะเดาะ เคราะห์ทุกอย่างต่อไป